สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เจเลรีแลคซ์ทุกท่านเลยนะครับ หายหน้าหายตามไปนานเลยนะครับ วันนี้พี่เลมีคลิปเอาต้นไม้มาอวดนะฮะ ส่วนใครคนไหนถูกใจต้นไหนก็ ทัก ไอ ดี ไลน์ มา พูดคุยเรื่องราคากันได้นะครับ ก็มีแบ่งขายแบ่งจำหน่ายด้วย โอ้โห นานๆมาที มาขายของเลยนะครับ มา เดี๋ยวมีต้นอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ เมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ โอ้โห โคราช ฝนตก ใช้คำว่าหนักเลยก็ได้นะฮะ ฝน ติดต่อกัน สองสาม วันนะครับ สภาพต้นไม้ก็ ดู ชุ่มชื้นนะฮะ ดูสวยงาม อ่า เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะครับ ว่า ต้นไหนที่เอ่อ พอจะแบ่งขายนะครับ หรือว่า ระหว่างที่พี่เลไล่ดูเนี่ย เพื่อนๆอาจจะแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สี่ สี่ ห้า สาม เก้า แคปปุ๊บทักมาว่า เฮ้ย พี่เลต้นนี้ขายไหม ถ้าขายขายราคาเท่าไหร่อ่ะ พูดคุยทักทายกันได้นะฮะ อ่า ขอบอกนิดหนึ่งช่วงนี้ราคาไม้ด่างเริ่มมานะครับ เริ่มมา เอ่อ มีคนเริ่มเล่นนะครับ แต่ราคาก็ยังจับต้องได้ อ่านี่ฮะ อย่างไซส์นี้ครับ หูช้างด่างเหลือง อ่ะ ใครสนใจเนี่ย อย่างนี้ฮะ ไซส์สวยๆตั้งแม่ได้ ราคา ห้าหกร้อย บาทเนาะ ทักมาพูดคุยกัน นะครับ หรือจะเป็นโอกินาวานะครับ เนี่ยไซส์ ห้าร้อย นะฮะ รากพุ่งๆเดินดี อันนี้พี่เลคัดเตรียมไว้เลยนะครับ ไซส์ที่ถ้าเปลี่ยนกระถางก็สามารถตั้งแม่ได้นะครับ หรือจะเป็นโชคเก้าชั้น นี่ฮะ ราคาจับต้องได้ ห้าร้อย บาท ส่วนค่าส่งอาจจะขอเหมาอยู่ที่ แปดสิบ บาท หรือร้อยหนึ่งนะครับ เป็นตะกร้าเนาะ ก็ นั่นแหละครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ มา ส่วนก้านส้มอันนี้มีต้นเดียว อันนี้ยังไม่ขายนะครับ <laughs> ขอเลี้ยงไว้ก่อน ติดด่างมาหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไรนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับ ทักมาถามราคากันเลย โชคเก้าชั้นลายด่างดีมากๆเลยครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อย นะครับ อ่ะชอบเรากับชอบเขาไม่เหมือนกันนะครับใครที่ตามหาด่างขาว โดยส่วนตัวพี่เลไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าระยะหลังตอนนี้เห็นโชคเก้าชั้นด่างขาวมีคนตามหานะครับอ่าไซส์นี้มีตำหนิที่ใบเนาะ อ่า ห้าร้อยครับ ถ้าชอบนะฮะ หรือถ้าใครชอบไซส์เล็กไซส์แบบนี้นะครับ ตัวนี้ ถือว่า ด่างวากิวขาวแบบ สวยงามเลยตัวนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนใครอยากได้เสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่ครับใบนี้กลาย ซึ่งถ้าใครชอบของแปลก มีอยู่สามหน่อนะครับ เอ่อ กระถางนี้อยู่ที่โอ้ สี่หน่อครับ ดูแล้วน่าจะแตกตามมาเรื่อยๆอ่าถ้าใครชอบเนาะตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มาต้นสุดท้ายแล้วครับเป็นเศรษฐีเงินหนาด่างเหลืองนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ตอนะครับเพื่อนๆคนไหนมีความสามารถเอาไปยกยอดแล้วก็ไล่ตาอีกอาจจะได้ เยอะขึ้นมาอีกนะครับอ่าต้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทักมาได้เลยนะครับ ชอบต้นไหนไม้แบบไหนนี่ครับ เยอะแยะเลย เนาะ อาจจะไม่ได้โชว์ในนี้แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้นไหนทักมานะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ